สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง ปิดเทอมนี้ไปเที่ยวไหนดี จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เอ๊ะ ลูกบอกว่าสอบเสร็จแล้วนี่นา ไปรับลูกเลยดีกว่า สามีก็เลิกงานละ ไปรับเลยดีกว่า ไปรับพร้อมกันเลย อืม สอบเสร็จก็ปิดเทอมเลย ดีดี แต่มันจะไม่ดีตรงที่ฉันนี่แหละ อืม ปิดเทอมก็ต้องมาดูแลลูก ดูแลสามี บ้าน บ้านช่องก็ลูกก็ไม่ค่อยอยากจะช่วย เฮ้ย เบื่อเบื่อ เปิดประทุนแป๊บหนึ่ง ไปรับลูกแล้วต้องเปิดประทุน โอ๊ะตายละชน อืม ชนอีกแล้ว ปิดเทอมนี้ไปเที่ยวไหนดีน้อคิดยังไม่ออกเลย รอไปวันสงกรานต์ทีเดียวเลยดีกว่าแม่ว่า จะดีไหมนะ เฮ้ย ลูกบอกว่ารออยู่หน้าโรงเรียนแล้ว มารับเลยค่ะแม่ เฮ้ย นี่เด็กตัวแสบ เชิญค่ะคุณหญิง โหแม่ เปิดประทุนมาเลยเหรอเนี่ย เกินปุยมุย แหม่รถเขาอัปเดตใหม่ก็สามารถเปิดประทุนได้แล้วนี่ลูก เจ๋งแจ๋ว แล้ว สอบเสร็จแล้วปิดเทอมเลยนะแม่ อ่าฮะแม่รู้แล้ว ปิดเทอมนี้ไปเที่ยวไหนดีอะ ไม่ยังไม่ทันได้คิดเลยนะ ไปรับพ่อก่อนค่อยคุยเรื่องนี้ รถตู้ ตู้ รถตู้บ้านก็อุตส่าห์ซื้อมาแล้วว่ะ ไม่ไปไหนไม่ได้แล้วนะแม่เราต้องไป ไปไหนล่ะลูก กางเต็นท์ไง บ้า ใครเขากางเต็นท์หน้าร้อนกันลูก ร้อนตับแตกพอดีเลยนี่ แม่อย่าลืมสิรถตู้เราก็มีรถตู้บ้านน่ะ แอร์ก็มีนี่ในรถ นั่นสิ แต่ว่ามันจะได้ feel ธรรมชาติเหรอลูก แม่แม่หน้าร้อนใครๆเขาก็อยากไปปะอ่ะอ่ะอ่ะรอพ่อแกมาก่อน ค่อยคุยเรื่องนี้ ครับผม แหมคุณวันนี้รถเปิดประทุนมาเลยนะ แน่นอนค่ะ คนอย่างฉันน่ะนะ ต้องเอาให้สุด ว่าแต่นี่สอบเสร็จแล้วปิดเทอมเลยเหรอลูก ใช่ค่ะพ่อปิดเทอมเลย แต่ปิดเทอมนี้ ไปเที่ยวไหนดีคะ อะไรเนี่ยห่วงแต่เรื่องไปเที่ยวงานพ่อยังทำโอทีไม่เสร็จเลย รอไปวันสงกรานต์นู่น พ่อแต่ว่าหนูอยากไปวันเนี้ย อยากไปกางเต็นท์น่ะ ฮะ คนบ้าอะไรกางเต็นท์ตอนหน้าหน้าร้อน พ่อ รถตู้บ้านเราก็มีนะ รถบ้านเราก็มีนะพ่อจะไปกลัวอะไร แอร์ก็มีนี่ เออใช่พ่อลืมเลย สรุปไปวันนี้นะ เอ่อ เดี๋ยวลูกก็ไปเก็บของรอ เย้ เดี๋ยวพ่อกับแม่นั่งคิดก่อนว่าจะไปดีหรือไม่ไป โอเคค่ะ เออ เอา รถเต็ม เย้ ได้ใช้รถบ้านสักที นานๆทีกูจะได้ใช้นู่น หน้าหนาว หน้าลง หน้าร้อนไปเที่ยวนู่นน่ะ อืม แต่มันก็จะประหยัดดี ประหยัดค่าเช่าห้องด้วย ไปนู่นอาจจะแบบมีห้องให้เช่า มีเต็นท์ให้เช่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเรามีรถ บ้านไง ไม่ต้องเช่าฮะ จัดกระเป๋า จัดกระเป๋า ยูฮู ยูฮู ตู้เสื้อผ้าอยู่ไหน ตู้เสื้อผ้า เฮ้ย ตู้เสื้อผ้าอยู่ไหนกันเนี่ย ตู้เสื้อผ้า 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 อ้าว ไม่ใช่ ออยคันตาจงเบยอ่ะ นี่เดย์ตู้อยู่นี่ จัดไปจ้ะ เอาชุดอะไร ชุดเซ็กซี่เซ็กซี่ก็แล้วกัน ที่เราไปจะจะมีน้ำด้วย เล่นน้ำไปเลย เรียบร้อย ดูสิพ่อกับแม่จะตัดสินใจอย่างไง พ่อกับแม่ตัดสินใจได้หรือยังคะ อ้าวอยู่ไหนกันล่ะ อ้าวหาย น้ำนอก อ่ะอ่ะไป ไป จริงเหรอคะ เย้ พ่อกับแม่จะดีที่สุดเลย รักสุดๆไปเลย ได้ชุดว่ายน้ำไป ไปไหม เอาไปค่ะ ถ้างั้นก็เตรียมตัวขึ้นรถเลยลูก เย้ ออกเดินทางกันเลย ขออนุญาตนั่งตรงนี้แล้วกันนะจ๊ะ แม่แม่เตรียมชุดแล้วเหรอคะ โอ้ยแม่เตรียมตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว ว่าจะพาไปตั้งแต่วันเนี้ยว่าจะพาไปตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าลูกติดสอบอะ อย่างงี้นี่เอง อย่างงี้นี่เอง ออกเดินทางกันเลย let's go let's go ไปกันค่ะ ไม่ไกลจากตัวบ้านใช่ไหมลูก ไม่ไกลเลยค่ะพ่อใกล้ๆเอง เนี่ย เดี๋ยวก็ถึงแล้วเนี่ย อ่าเดี๋ยวก็ถึงแล้วค่ะ เฮ้ย เพิ่งได้ใช้ครั้งแรก แอร์เย็นฉ่ำเวอร์ เย็นจริงลูกสบายมากเลย น่านอนมากเลยนะเนี่ย เนี่ยคนขับจะหลับอยู่ละ พ่ออย่าเพิ่งหลับ อย่าเพิ่งหลับ เดี๋ยวทุกคนจะตุยกันหมด <laughs> อร่ เล่นนะ หนูว่ารถต้องคว่ำแน่ๆเลยอะเฮ้ย ปาก สุนัข ฮีอะล้อเล่นนะ เฮ้ยในใครวะเนี่ย ในพ่อมาไง ตายแล้วแมนโบโน่ ทางนี้ใช่ไหมลูกใช่ค่ะพ่อ ไปเลยค่ะพ่อ ขึ้นเขาเปิดเพลงเต่างอยเต่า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  เต่า ลบลิขสิทธิ์ทั้งหมด ขึ้นไหวไหมหนึ่งสองสามอืดต้องไหวแล้วแหละพ่อ อืด มันต้องไหวแล้วแหละไม่ไหวไม่ได้อืด อะไรมันหนักใครเนี่ยหนักแม่แน่เลยอ่ะดูดิรถจะไม่ไหวแล้ว อืด หนูว่ามันมีทางหนึ่งให้ไปได้นะพ่อ เออ มันมีทางเลี้ยวอยู่อ่ะนั่นมันทางลัดโอ้ทางนี้ โห กว่าจะขึ้นได้เนาะลำบาก แม่เตรียมอะไรมาครบยังอะถึงแล้ว โห สวยงามจริงเลย โอ้โห เฮ้ยพ่อชอบที่นี่ว่ะ หนูบอกแล้วบอกแล้ว บอกแล้วจ้า น้ำใสเวอร์โอ้โหยเย็นเย็นอากาศดีดี น้ำนาเลนน่ะ หนูบอกแล้วว่าเชื่อเองเนาะบอกแล้วแกบอกฟังวันนี้หนูนอนนอนบนรถเด้ อ่ะอ้าว ได้ได้เดี๋ยวพ่อกับแม่นอนตรงนี้เองเย่เที่ยวให้เต็มที่เลยนะลูกๆลูกคนเดียวค่ะ หนูหนูไปเล่นน้ำนะ จ้า เย่ไปเล่นน้ำเลยจุ๊ง ลอยตุ้มป่องตุ้มป่องลอยลอยตุ้มป่องตุ้มป่องว้าว อุ้ยน้ำลึกแค่ไหนก็ไม่กลัวค่ะฟู หนึ่งสองสาม ตุ้ม อาจารย์ เล่นคนเดียวก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยลูกว่ายน้ำเร็วจังเลยหนูจมน้ำปะคะแม่ คลื่นแรงแล้วสิ ใช่แม่คลื่นตรงนี้แรงม่วงๆเลยอ่ะ มากินข้าวกันได้เลยลูกเอ้ยค่ะ แม่ทำราเมงให้อ่ะลูกเกี๊ยวซ่าด้วยค่ะเดี๋ยวไป กินข้าวขออัปเดตแป๊บหนึ่งโอเค เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ปิดเทอมนี้ทุกคนไปเที่ยวไหนกันเอ่ยเมมบอกใต้คลิปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ